ดีครับคาร์ไบโปรดักต์รีวิวอีกคันนะครับ ตอนนี้เป็น Toyota Revo นะครับนี่ Toyota Revo เป็นรถแคปนะครับ มาที่ร้านนี้ทำภายในครบชุดนะครับ ครบชุดมีอะไรบ้าง มีเบาะแคปนะครับ แล้วก็มีหุ้มเบาะแล้วก็มีปูพื้น นะครับ แล้วก็อันนี้ปีพิเศษนะฮะทำข้างประตูด้วยนะครับ นะทางร้านเนี่ยนะครับเราทำเบาะแคปเนี่ยนะฮะเป็นแบบพิเศษก็คือเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะเดี๋ยวผมจะ พูดแต่ละ อย่างให้ดูนะครับว่าของเราเป็นแตกต่างข้างนอกยังไง ฟองน้ำฉีดขึ้นรูปคืออย่างนี้ครับข้างในจะเป็นฟองน้ำสีเหลืองๆแล้วมีเหล็กวิ่งอยู่ข้างในครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ ล็อกน็อตเบอร์10ข้างล่างนะครับซ้ายขวาเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากหลังมาข้างหน้าแล้วเราทำข้างหน้านี้ให้เชิดขึ้นนี่ครับอย่างนี้ครับเชิดขึ้นโดยหลักการของรถนะครับต้องการนั่งไม่ให้เบรกแล้วหล่นนะฮะให้นั่งสบายๆก็คือเชิดเพื่อรับใต้น่องคือบริเวณนี้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเบาะหน้าอย่างเงี้ยครับแต่พื้นที่แคปเนี่ยมันจำกัดนะครับเราไม่สามารถที่จะทำให้มันยาวออกมานี้ได้เพราะว่าเวลาคนนั่งเนี่ยครับเข่าคนนั่งตัวยาวเข่าก็จะติดเบาะอย่างนี้นะครับหรือคนขับตัวยาวข้างหน้านะครับเขาจะต้องสไลด์เบาะออกไปทำให้เข่าติดฉะนั้นจุดที่เหมาะสมของเราที่เราออกแบบไว้นะครับสำหรับเบาะแคปเนี่ยนะฮะก็คือ พ่อขับ ภรรยานั่งข้าง ลูกนั่งหลังออกแบบไว้สำหรับความสูงของลูกเรานะฮะเรียกว่าคนที่นั่งอยู่ที่160เซนนะฮะความสูงเขาจะนั่งพอดีนะครับนี่คือหลักการออกแบบนะครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นอาจจะนั่งแล้วอึดอัดนิดนึงนะครับก็ตามธรรมชาติของรถแคปนะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่เก็บของเรามาทำให้นั่งสบายๆมากที่สุดตามที่ทำได้นะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือนะครับเราจะเปิดอย่างนี้นะครับ ในผมให้น้องก็เปิดให้ดูนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดแยกซ้ายแยกขวานี่เอาเครื่องมือได้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ปิดทับลงไปนะครับนี่คือมาตรฐานของคาร์ไบโปรดักต์นะครับแล้วก็มาดูหุ้มเบาะนะครับนี่ข้างหน้าเรานี่เราทำแบบสวมผมตรงรุ่นเลยนะครับเราตัดเย็บที่นี่โดยเฉพาะหนังเราใช้หนา1มิลเต็มประกบฟองน้ำ5มิลนะครับนี่แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะฮะประกบรองรับประกันการปีแตกให้ทั้งหมด3ปีทำไมเรากล้ารับประกันการปีแตกยาวนานถึงขนาดนี้นะครับเพราะเราใช้ด้ายที่เย็บคือด้ายไนล่อนนี่นะฮะนี่คือด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับงานเราข้างหน้าเนี่ยเป็นงานสวมนะครับสวมทับของเดิมไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งถอดไอ้ที่สวมออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นสีไวน์แดงนะครับหรือว่าถ้าตัวเข้มนิดหนึ่งก็เป็นแดงมะเหมี่ยวนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นแบบไหนนะฮะแล้วก็มาปูพื้นนะครับตอนนี้ปูพื้นเนี่ยมีกันหลายแบบนะครับ 5D 6D 7D แล้วแต่จะเรียกแต่ของทางร้านเนี่ยนะจะเรียก 6D นะครับแล้วก็ถ้าเสริมเส้นใยนะฮะเป็นก็เรียก 7D เส้นใยก็ตัวหนาๆอย่างนี้นะครับก็สามารถจะถอดบล็อกอย่างนี้ออกมา หนังตัวนี้เกรดเดียวกับตัวเบาะรถยนต์ข้างหน้านี่เลยนะครับใช้กันทนๆนะฮะหนังหนา1มิลเต็ม ข้างล่างเนี่ยนะฮะเราจะมีลิ้นนะฮะสอดนะครับเนี่ยฮะความหนาแล้วจะมีตัว เขาเรียกว่าการสลิปนะครับนี่เรียกว่าหนามเตยนะเกาะติดเรียบร้อยนะครับ สวยๆทนๆนะฮะใช้ได้ยาวๆนะครับเรา บริการให้ด้วยความจริงใจนะครับสนใจสินค้าเรานะครับมาติดต่อมาได้นะครับที่ 0917099960 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับ 0917099960 เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับอยู่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ